สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮังการีในโอกาสวันชาติของฮังการีซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พณท่านนางคาตาลินโนวากประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮังการีกรุงบูดาเปสต์ ในโอกาสวันชาติของฮังการีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฮังการีมีความวัฒนาผาสุกสืบไป ข้าพเจ้ามีความพอใจอย่างยิ่งที่ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและฮังการีได้เจริญงอกงามต่อเนื่องมากว่าห้าทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดดังกล่าวเราจะเสริมสร้างความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านอันยังประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจการศึกษาและการเกษตรให้เจริญรุดหน้าเพื่อการพัฒนาและประโยชน์สุขยิ่งขึ้นของประเทศทั้งสองพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ราชการจังหวัดยะลานำคณะข้าราชการและเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลและแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรจังหวัดยะลาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรและของดีเมืองยะลา
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมโดยช่วงเช้ามีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในระดับปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรจำนวน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามุ่งยกระดับสมรรถนะทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่องส่งเสริมงานวิจัยบริการวิชาการและสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับชาติและนานาชาติขับเคลื่อนแพลตฟอร์ม Flex Space พื้นที่แห่งการเรียนรู้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในยุคดิจิทัลดำเนินการผ่านแนวคิดและหลักการวิศวกรสังคมสู่การเรียนการสอนนอกห้องเรียนเพื่อพัฒนาตนเองและท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ส่วนในตอนบ่ายเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์จำนวนสามคนรวมทั้งดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงดำเนินการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างความยั่งยืนของชุมชนเชิงพื้นที่ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศบนฐานของนวัตกรรมและภูมิปัญญาไทยเสริมสร้างพลังปัญญาผ่านการขับเคลื่อนการพัฒนา soft skill ของนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมโดยบูรณาการและการศึกษาวิจัยในรายวิชาศึกษาทั่วไปตามที่มูลนิธิไทยยั่งยืนและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติให้การสนับสนุนมีการพัฒนาสมรรถนะนักศึกษาโดยเข้าร่วมโครงการเร่งรัดและขยายผลการจัดหลักสูตรพัฒนาบุคลากรตามแนวทาง ซี วี อี อี ซี Model Type A ในสถาบันอุดมศึกษาตลอดจนมีการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาผ่านโครงการปริญญาในค่ายมวยและปริญญาในร้านยา
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานถุงยังชีพแก่ราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ประสบอุทกภัย ที่ว่าการอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพร้อมสิ่งของพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่โดยมีนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นผู้แทนมอบถุงยังชีพพระราชทานจำนวนห้าร้อยชุดเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและสร้างขวัญกำลังใจ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีบ้านเรือนราษฎรพื้นที่การเกษตร ปศุสัตว์ และสิ่งสาธารณประโยชน์ ได้รับความเสียหายจำนวน ห้า ตำบล ได้แก่ตำบลแม่สามแลบ ตำบลศพเมย ตำบลแม่ขตวน ตำบลกองก๋อย และตำบลแม่สวด รวม สี่สิบสี่ หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน เก้าพันสามร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน ทางหลวงชนบทและถนนในหมู่บ้านต่างๆ ได้รับความเสียหายรวม สี่สิบสาม จุด
จา